ยุงหนีไม่เหลือนะครับไม่ได้กำจัดนะแต่เป็นวิธีการไล่นะครับตรงนี้เลย ผงซักฟอกมันเป็นตัวยึดนะครับ กำจัดยุงป้องกันยุงนะครับในคอกวัวคอกสัตว์คอกแพะเนาะถ้าเป็นคอกวัวก็ฉีด ให้มันติดกับผนังคอกวัวนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของวิชาการเกษตรกันอีกแล้วเนาะอากาศหนาวนะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้มาเจอในเรื่องของการทำเกษตรนะแต่เป็นเรื่องข้างเคียงนะครับวันนี้มาเจอกับวิธีการไล่ยุงไม่ว่าจะเป็นไล่ยุงในคอกวัวหรือว่าไล่ยุงเวลาที่เราเข้าสวนเอาจริงๆผมทำคลิปนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผลการตอบรับจากเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเราบอกว่ามันดีมากนะครับมันได้ผลดีมากวิธีการไล่ยุง เนี่ยใบไม้ชนิดนี้ ใบน้อยหนา ตัวนี้เป็นตัวไล่ยุงอย่างดีเลยเป็นตัวกำจัดแมลงกำจัดเห็บกำจัดเหาได้อย่างดีเลย เรียกใบน้อยหนามาประมาณนี้ นี่ ผมจะพาไปดูวิธีการทำกันพอเราได้ใบน้อยหนามาประมาณนี้นะ ต่อไปเราจะนำมาใช้กับควบคู่กับตัวนี้นะครับ เกลือ แล้วก็ตัว อีกตัวหนึ่งตัวไหนนี่ ตัวนี้ ผงซักฟอกนะครับ ใครมีปัญหาในเรื่องของยุงเวลาหน้าหนาวใช่ไหมคอกวัวอย่างเงี้ยเล้าไก่เล้าคอกแพะอย่างเงี้ยน้องหมาน้องแมวนอนตามนอกบ้านมีปัญหาเรื่องยุงนะนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับได้ผลดีมากๆรอบที่แล้วทำแล้วเพื่อนๆตอบรับมาว่าดีได้ผลดีมาก นี่นะครับวิธีการคือนำใบน้อยหนา มาบดละเอียด ก่อนจะบดละเอียดใส่ตัวเกลือไปด้วย ให้เกลือเขาสกัดเอาสารที่อยู่ในใบน้อยหนาออกมาได้จำนวนมากที่สุด แบบนี้ ผมทำการตำก่อน บดละเอียดให้มันได้ลักษณะนี้นะครับนี่ ดู จากเมื่อกี้อย่างเยอะใช่ไหมบดไปเหลือนิดเดียวเอง มาดูขั้นตอนต่อไป เพื่อนๆคอยดูขั้นตอนดังต่อไปนี้นะ จะเห็นเลยว่าสารที่อยู่ในใบน้อยหนา มันจะ มีความเข้มข้นมากๆนะครับ ต่อไปนำน้ำมาละลาย คอยดูนะคอยดูดี พอเราละลายน้ำเสร็จแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง น้ำมันจะมีสีเขียวเข้มเลยนะ เขียวเข้มจนออกเขียวขี้ม้าไปเลย รุนแรงมากนะครับ แต่ว่าถามว่าเป็นอันตรายกับพวก วัวพวกควายพวกหมูพวกไก่ไหมไม่เป็นอันตรายนะครับ มีบางชนิดนี้ที่เขาเอาใบน้อยหนาไปเป็นยา รักษาแผลในกระเพาะกับพวกสัตว์นะ เขาตำผสมบดเข้าไป ผสมกับอาหารสัตว์ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับคอยดูตัวยามันจะเริ่มเปลี่ยนสีเห็นไหมทิ้งระยะเวลาไว้สักพักหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตดูน้ำ สีจะเข้มเลยนะดู เห็นไหม สีเข้มเลยแล้วกลิ่นตอนนี้นะกลิ่นแรงมากนะครับขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆใช้เป็นตัวนี้ ผงซักฟอกนะครับ นำมาผสมด้วย ทำไมต้องผสมผงซักฟอกนะครับ เพื่อมันดับกลิ่นนะ ดับกลิ่นแล้วก็เป็นตัวที่ยึดเกาะเวลาเราฉีดลงบนฝาผนัง ลงบนคอกวัวคอกแพะนะเนี่ย ผงซักฟอกมันจะเป็นตัวยึดนะครับ ละลายเข้าไปเลย นี่ ตามฟาร์มใหญ่ๆนะเขาจะใช้นะครับ สูตรนี้เลย เคยไปเที่ยวตามฟาร์มไหมเขาจะมีการปลูกต้น น้อยหน่าอยู่เยอะมากเนาะ เนี่ยเขามาใช้กำจัดยุงมาใช้ป้องกันยุง ในฟาร์มของเขานะ เขาจะฉีดช่วงปล่อยวัวปล่อยควายออก พอปล่อยออกปุ๊บใช่ไหมประมาณสักบ่ายสามเนี่ยเขาจะเริ่มฉีดแล้ว ฉีดเต็มคอกวัว นี่ก็เอาวัวเข้านะครับมันจะไม่มีปัญหาเรื่องยุงเลยเพื่อนๆเนี่ยเสร็จแล้วต่อไปเราจะนำมากรอง วิธีการกรองก็ ง่ายๆเลย กรองเพื่อนำไปฉีดนะครับกรองยังไงก็ได้ให้มัน ได้น้ำที่มัน สะอาดที่สุดนะ ผมก็ใช้วิธีการกรองนี่เลย ตัวกากนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ กากนี้เราก็ดองไว้อีก เราสามารถใช้ได้อีกหลายอาทิตย์เลยแหละนะครับฉีดหนึ่งครั้งนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ไล่ยุงได้เป็นอาทิตย์นะครับ เหมาะมากนะครับ ชาวบ้านที่อยากจะลดค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อไอ้พวกหลอดไฟอ่ะ หลอดไฟไล่ยุง เสร็จแล้วน้ำหมักของเรา ไล่ยุง สูตรนี้ดีมากๆแรงด้วย ทำไปรอบแรกนะได้ผลได้รับการตอบรับมาจากเพื่อนๆเป็นผลดีมากนะครับ ก็เผื่อบางคนยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเนาะ นี่ก็มาอัพคลิปใหม่ให้ดูนะครับ ก็เป็นสูตรเดิมในการไล่ยุง เติมใส่กับสเปรย์ฟอกกี้ไปเลย แล้วใช้ในสวนเกษตรได้ไหมใช้ได้นะครับในสวนเกษตรก็ฉีดลงบริเวณหญ้ากองหญ้า ป่าหญ้านะบริเวณจุดมุมอับเนาะเผื่อจะมีพวกศัตรูพวกสัตว์มีพิษต่างๆเนาะพวกยุงที่มันแอบอยู่ตามซอกหญ้าต่างๆนะครับนำสูตรนี้ไปฉีดพ่นไปเราไปฉีดพ่นกันถ้าเป็นบริเวณสวนเกษตรนะครับเศษหญ้าพวกไอ้หญ้าที่ขึ้นมาเนาะมันจะเป็นที่หลบของประเภทยุงเนาะเราทำการฉีดพ่นไปเลย เนี่ย หนูสัตว์มีพิษ ต่างๆมันจะหนีนะ ยุงหนีไม่เหลือนะครับไม่ได้กำจัดนะแต่เป็นวิธีการไล่นะครับมันก็จะส่งกลิ่นระเหยไปทั่วสวนตามจุดตามมุมอับต่างๆฉีดพ่นไปเลย เนี่ย ถ้าเป็นคอกวัวก็ฉีด ให้มันติดกับผนังคอกวัวนะฉีดให้มันติดกับคอกอะกับไม้อะครับฉีดชโลมไปกับไม้เลยแล้วก็ฉีดลงบนพื้น ลงบน เพดานอย่างเงี้ยนะครับฉีดให้มันท่วมให้มันชุ่มไปเลยวิธีการเนี่ยดีมากๆเนาะ ส่วนเจ้ากากที่เหลือนะครับเตรียมน้ำเตรียมขวดน้ำมาขวดเปล่ามา หรือจะเอาเป็นถังน้ำก็ได้นะใครมีพื้นที่เยอะใช้เป็นถังน้ำก็ได้ถ้าใครมีก็ใช้เป็นขวดน้ำก็ได้ นำกากมาละลาย เราจะนำมากรอกใส่กับขวดน้ำนะ ทำการกรอกใส่อย่างนี้เลย นี่เพื่อกรอกน้ำไปให้เต็มเลย เพื่อนำไปใช้ในวันถัดไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมทำครั้งเดียว กำจัดได้ทั้งอาทิตย์ สูตรนี้แรงมากนะครับ นำไปเก็บนำไปไว้ตามซอกตามข้างๆคอกวัวก็ได้วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการกำจัดยุงป้องกันยุงนะครับในคอกวัวคอกสัตว์คอกแพะเนาะ คอกหมูอย่างเงี้ยนำสูตรนี้ไปลองใช้ดูนะครับ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับกับวิธีการไล่ยุงเนาะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เนาะผมยังมีวิธีและก็เคล็ดลับในการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันเนาะอยากรู้วิธีการขยายพันธุ์มะนาวไหมหรือว่าอยากรู้วิธีการปลูกตอนนี้ผักชีกำลังขึ้นนะครับ ผักชีกำลังขึ้นเนาะมารอดูกันส่วนมากจะเป็นการขยายพันธุ์ประเภทของต้นหอมแล้วก็เคลนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าคิดว่าประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกเกษตรในกลุ่มของพวกเราเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ